ถ้ามีรอยถ้ามีรอยเอานิ้วถูๆถูๆแรงๆก่อนว่ามันออกไหมบางทีเป็นรอยปากกาเลยให้เขาเอาปากกาจิ้มจิ้มจิ้มเขี่ยๆนะ
โอ้ยเลย
โน่นอยู่ที่มอด อ๋อ
ได้มั่งเหรอมันเป็นรอย
ให้มันไปเถอะ
เอาว่า
ก็คือมันต้องส่งวันเนี้ย
ต้นไหนก่อน
มันต้องส่งวันเนี้ย
ไม่รู้ทำไง
กรุณาดูสีหน้าคนแพ็คด้วยนะ เดี๋ยวจะปีแตกอีกแล้วนะ
อะไร คนทำก็จะสติแตกค่ะตรงเนี้ย
หมายถึงหนูจะปีแตกแล้ว
กูก็จะ